เที่ยวไทยคนละครึ่งกับโรงแรม Wyndham Grand Nai Harn Beach Phuket รัฐจ่ายให้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้องพักที่นี่จ่ายเองเริ่มต้นเพียงคืนละ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทต่อคืน พร้อมแล้วก็พาครอบครัวไปเช็คอินกันเลย เริ่มต้นด้วย Welcome Drink สดชื่นต้อนรับตั้งแต่ก้าวแรก ห้องที่เจนพักคือ Studio Suite Pool Access ขนาด หกสิบสี่ ตารางเมตร มีพร้อมทุกอย่างทั้งทีวี อ่างอาบน้ำ ฝักบัว ตู้เซฟ เครื่องชงชาและกาแฟ ห้องใหม่และกว้างมาก มีโซนห้องนั่งเล่น เหมาะกับครอบครัวมากๆเลยค่ะ ระเบียงส่วนตัว เข้าออกสระจากห้องโดยตรง มี sofa bed เป็นเตียงเสริมสำหรับเด็กอีกคนสะดวกสุดๆ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ถึงเวลาที่เด็กรอคอยไปเล่นน้ำกันเลย เด็กๆ happy มากทั้งเล่นน้ำพายเรือคายักใส แช่อ่างอาบน้ำอย่างฟิน ใกล้ๆโรงแรมมีตลาดปลาราไวย์ที่โรงแรมมีทั้งร้านบัวและโซเฟีย อาหารอร่อยทุกจานปิดท้ายด้วยเจลาโต้ homemade ละมุนลิ้น และเช้านี้อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ บุฟเฟ่อาหารเช้า อาหาร international จัดเต็มครบจบคุณภาพมากๆเลยค่ะ บอกเลยใครไม่ลองคือพลาดมาก ก่อนกลับแวะไหว้พระขอพรที่วัดฉลองเติมความสุขให้ทั้งทริป เที่ยวไทยคนละครึ่ง พักหรู ราคาดี พร้อมความสุขเต็มหัวใจที่ Wyndham Grand Nai Harn Beach
ภูเก็ต